พระพุทธสิหิงค์นะครับรุ่นพลังแผ่นดินนะครับส่งน้ำ50นะครับเนื้อทองเหลืองหน้าตัก9นิ้วครับวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดสร้างปี 2550 ครับพระพุทโธบรรจุอัฐินะครับรุ่นยกฐานะนะครับคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับเนื้อเกสรหน้ากากทองคำฝังเพชร 92.96% อุดกริ่งพร้อมตลับทองฝังเพชร 90% วัดอาวุธวิสิตารามกรุงเทพจัดสร้างปี 2568 พระบูชาพระพรหมประสิทธิ์รุ่นพรหมประสิทธิ์เนื้อชนวนมวลสารหน้าตัก 9 นิ้ววัดประดู่ทรงธรรมจังหวัดอยุธยาจัดสร้างปี 2564 ครับ
เดี๋ยวพรหมประสิทธิ์รุ่นนี้สมัยก่อนองค์ละล้านถามนี่อ่านจริงเปล่า
คุณอันโอกิอยู่ไหนฮะ
อันนี้เป็นคนสร้างอันเป็นคนสร้าง
คุณอันอยู่นู่น
ใช่ครับรุ่นนี้สร้างแค่ 99 องค์ครับอันนี้เป็นนำเลิก
โอ้โห
เป็นนำเลิกด้วยเหรอเคยขึ้นไปล้านกว่าพระบูชาเปิดที่เท่าไหร่
5,000 บาททั้งหมดเลย
เปิด 5,000 ใครจะบิดยกป้ายเลยครับ
ใครบิดยกป้ายมาฮะ
5,000 นี่คือทั้ง3นะ
ตุ๊กกี้มาครับตุ๊กกี้ 100,000 บาทพี่ตุ๊กกี้ฮะ
100,000 บาทครับ
คุณนนท์ 105,000 บาท
105,000 บาท
เท่าไหร่พี่ตุ๊กกี้ครับ 120,000 บาท
200,000 พี่มาริโอฮะ
เดี๋ยวคุณแม่บุญเรือนยกฐานะเนี่ยสร้าง 59 องค์อันนี้เบอร์ 53เฉพาะพระเนี่ยเช่ามา 50,000 จาก FC ทำตลับไปอีก120,000 ล้านเท้งปกเก้า
ใช่
จะขึ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณละกัน
300,000 300,000 เฮียอ้ำ CL อะไรยนต์พี่มาริโอบอก 400,000
400,000เฮียอ้ำอีกแล้วเฮีย
อ้ำเท่าไหร่ 500,000อ้าวเว้ย
พี่อ้ำอยู่ตรงไหน
พี่อ้ำยกแล้วคุณอันโอกิไปยืนอยู่ตรงนั้นละ
700,000ครับ
โอ้โหดันไปที่ 700,000 ว่ะ
เดี๋ยวมาริโอ 800,000
โอ้โหไอ้เฮียอ้ำว่าไง1 ล้าน
1 ล้าน
เฮียอ้ำ CL อะไรยนต์
นับ 1 2 3
เสียงปรบมือกับเฮียอ้ำ CL อะไรยนต์